ในพื้นที่รอยต่อสามจังหวัด ซึ่งครอบคลุมอำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย และพื้นที่อำเภอนครไทย อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก ประมาณเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ได้ส่งผู้ก่อการร้ายเข้ามาเคลื่อนไหว โดยจัดตั้งหน่วยทหารหลัก รับผิดชอบแต่ละพื้นที่จำนวน สาม ชุด ชุดที่หนึ่ง รับผิดชอบบริเวณภูหินร่องกล้า ภูขี้เถ้า และภูทับเบิก ชุดที่สอง รับผิดชอบบริเวณเขาค้อ ชุดที่สาม รับผิดชอบบริเวณภูขัด ภูเมี่ยง เขาค้อ กองทัพภาคที่สาม ได้เปิดยุทธการกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขึ้นหลายครั้ง จากสถานการณ์ความรุนแรงที่เพิ่มขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงไปตรวจเยี่ยมด้วยความห่วงใย และเมื่อทรงทราบจากกองทัพภาคที่สามว่ากำลังสร้างเส้นทางเพื่อใช้ในการส่งกำลังบำรุงจากบ้านทุ่งสมอ ถึงฐานปฏิบัติการบ้านเล่าลือ กองทัพภาคที่สามจึงจัดทำแผนยุทธศาสตร์ฝ่ายพัฒนาจัดตั้งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์สนับสนุนโครงการนี้ โดยได้เริ่มดำเนินการเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยุทธการผาเมืองเผด็จศึกหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองพันสามสี่สี่หนึ่ง ได้รับมอบหมายภารกิจให้กวาดล้างในพื้นที่นางั่วสะเดาะพง และคุ้มกันการสร้างเส้นทางจากนางั่วถึงสะเดาะพง หลังจากกองพันสามสี่สี่หนึ่ง เข้ายึดเนินหกหกเจ็ด และเข้าวางกำลังได้แล้ว ได้เข้ายึดเขาห้วยทราย ปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างดุเดือด ฝ่ายเราเสียชีวิต สี่ นาย บาดเจ็บ สิบสี่ นาย ที่สุดก็สามารถยึดเขาห้วยทรายไว้ได้ การยึดพื้นที่ในครั้งนี้ทำให้สามารถสร้างเส้นทางผ่านช่องเขาเข้าสู่สะเดาะพงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยกองพันสามสี่สี่สี่ ลุกคืบหน้าจากจุดที่ได้ยึดก่อนหน้านั้น โดยใช้รถถากถางขนาดใหญ่ติดเครื่องกำบัง มีรถสายพานลำเลียงพลและกำลังพลคุ้มกันในการเปิดเส้นทางและทำลายกับระเบิด ทำให้ฝ่ายเราสามารถยึดสันเขาค้อไว้ได้ทั้งหมด โดยมีทหารเสียชีวิตจำนวน สาม นาย และบาดเจ็บจำนวน เจ็ด นาย ทำให้กองพันทหารช่าง สี่สี่สี่ สามารถสร้างทางจากบริเวณตีนเขาค้อมุ่งสู่ทุ่งสะเดาะพงได้อย่างรวดเร็ว จากความสำเร็จยุทธการผาเมืองเผด็จศึกหนึ่ง กองทัพภาคที่สาม ได้ขยายผลเปิดยุทธการผาเมืองเผด็จศึกสองขึ้นทันที เพื่อกวาดล้างและทำลายฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่เขาห้วยทราย เขาย่า หนองแม่นา โดยกองพันสามสี่สี่หนึ่ง ได้ขยายผลยึดเขาห้วยทรายทั้งหมด จากนั้นได้จัดตั้งฐานยิงสนับสนุนปืนใหญ่ พร้อมทั้งจัดกองกำลังออกกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จนหมดสิ้น ทำให้การสร้างทางเส้นนางั่วเข้าเชื่อมต่อที่ทุ่งสะเดาโพงเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว สำหรับกองพันสามสี่สี่สี่เคลื่อนย้ายกำลังพลทางอากาศโดยเฮลิคอปเตอร์กว่าสิบเครื่องไปลงหนองแม่นาเข้ายึดที่หมายสำคัญ โรงเรียนการเมืองการทหารสำนักงานเคลื่อนที่ และสำนักอำนาจรัฐ สำหรับกองพันสามสี่สี่สี่ ท่ามกลางการระดมยิงของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างหนัก ในที่สุดก็สามารถยึดที่หมายได้ทั้งหมด ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จัดกำลังเป็นกลุ่มย่อย เพื่อทำการลอบยิงวางกับระเบิด และยิงเฮลิคอปเตอร์ขณะส่งเสบียง ทำให้เกิดการปะทะตลอดเวลา อย่างไรก็ตามฝ่ายเราสามารถยึดและรักษาพื้นที่ไว้ได้เกือบทั้งหมด กองพันสามสี่สี่สองเป็นอีกหนึ่งกองพันที่เข้าร่วมยุทธการครั้งนี้ โดยรับมอบภารกิจรับผิดชอบรักษาพื้นที่ที่ยึดได้ทั้งหมด และต่อมาได้รับมอบภารกิจให้เป็นหน่วยรบเคลื่อนที่ กองพันสามสี่สี่สองได้ส่งกำลังเข้ายึดพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญ และใช้รถถากหางขนาดใหญ่สร้างทางลำเลียง เพื่อใช้ในการส่งกำลังบำรุงท่ามกลางการระดมยิงขัดขวางจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างหนัก ทำให้เกิดการสูญเสียจำนวนหนึ่งแต่ทหารทุกคนกล้าหาญทรหดอดทน จึงทำให้การสร้างทางดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไม่สามารถสกัดยับยั้งได้ ทำให้ปัญหาการส่งกำลังบำรุงและการส่งกลับทางพื้นดินที่อยู่ในพื้นที่หมดออกไป และขณะการสร้างทางลำเลียงกำลังคืบหน้าจนใกล้จะบรรจบกองพันสามสี่สี่สี่ที่หนองแม่นา ในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รถสายพานลำเลียงพลที่ทำหน้าที่คุ้มกันขบวนรถส่งเสบียง ได้เหยียบทุ่นระเบิดของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ทำให้รถเสียหายหมดทั้งคัน ทำให้พันโทฉลอมทองสาราผู้บังคับกองพันสามสี่สี่สองและทหารได้รับบาดเจ็บด้วย แม้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะพยายามอย่างหนักเพียงใดภารกิจยุทธบรรจบของกองพันสามสี่สี่สองก็ดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งในที่สุดก็สามารถสร้างทางลำเลียงเชื่อมต่อกับกองพันสามสี่สี่สี่ที่หนองแม่นาได้เป็นผลสำเร็จ โดยมีกำลังพลได้รับการสูญเสียหกนายและบาดเจ็บเก้านาย อีกหนึ่งกองพันที่เข้าร่วมตามแผนยุทธการผาเมืองเผด็จสิบสองคือกองพันสามสี่สี่เจ็ด กองพันนี้ได้รับมอบภารกิจให้กวาดล้างทำลายโรงพยาบาลเขตและกองร้อย ขณะเคลื่อนที่เข้าหาที่หมาย ได้ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ระดมยิงต่อต้านอย่างหนัก ทำให้ร้อยเอกพรหมเนตรสุนทรเกต ผู้บังคับกองร้อยถูกยิงบาดเจ็บสาหัส และทหารเสียชีวิตสองนายบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก หน่วยเหนือจึงได้เปลี่ยนแผนให้กองพันสามสี่สี่เจ็ด ทำการเข้ายึดเขาย่า และสามารถยึดได้ในเวลาต่อมา เนื่องจากในเขตที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีพื้นที่กว้างขวางมาก ฝ่ายเราจึงไม่สามารถยึดที่หมายได้ทั้งหมด และยังมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และยังมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หลบซ่อนอยู่ในพื้นที่อีกเป็นจำนวนมาก หน่วยเหนือจึงส่งกำลังจากศูนย์การทหารราบเข้าสนับสนุนอีกหนึ่งกองพัน กองพันศูนย์การทหารราบได้รับมอบภารกิจกวาดล้างในพื้นที่เหนือเขาย่าได้ปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และสามารถยึดที่หมายเพิ่มขึ้นอีกหลายแห่ง ผลจากการปะทะมีกำลังพลเสียชีวิตจำนวนห้านายและบาดเจ็บสิบเจ็ดนาย ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยจำนวนหกกองร้อยเป็นอีกหน่วยหนึ่งที่เข้าร่วมยุทธการผาเมืองเผด็จศึกโดยได้รับมอบภารกิจให้คุ้มกันความปลอดภัยของกองพันทหารช่างที่สี่สี่สี่และศูนย์เครื่องมือกลหล่มสักของกรมทางหลวงซึ่งสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม มีการปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างต่อเนื่องทำให้กำลังพลเสียชีวิตเก้านายบาดเจ็บสามสิบสองนาย
ครั้งนั้น สมรภูมิเขาค้อก็ดุเดือดเลือดพล่านมาก ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทางกองทัพภาคที่สามได้เปิดยุทธการขึ้น มีชื่อว่ายุทธการเสือดำ ซึ่งหัวหน้าที่เป็นหัวหน้ายุทธการหรือเป็นหัวหน้าที่ควบคุมกำลังบนเขาค้อทั้งหมดก็คือท่านพันเอกพิจิตรกุลวณิช ยศในขณะนั้นนะครับ เมื่อเปิดยุทธการวันนั้นปุ๊บทหารพรานค่ายของชัยก็วางกำลังตามเนินต่างๆ แล้วก็วางกำลัง เป็นรูปตัวยูคว่ำ กล่าวว่าพอรถไถทางไถไปได้ประมาณจาก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรก็ให้ถอยกลับมา ถอยกลับมาแล้วก็ให้รถติดปืนกลของเราเนี่ยสายพานลำเลียงพลวิ่งออกไปแล้วก็ไปยิงกาดข้างหน้ายิงยิงกาดแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วรถไถทางก็จะทำทางต่อ แล้วทหารพรานก็จะลุกไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือแผนที่จะทำแผนแผนที่หนึ่งไถได้ประมาณ ยี่สิบ เมตร เสียงปืนปลสของผอคก็ดังขึ้นจากเนิน นัดแรกจะถูกรถสายพานลำเลียงทะลุเข้าไปข้างในเก็บ ลูกที่สองนี่ถูกรถแทรกเตอร์เสียหายทำให้ไม่สามารถที่จะทำทางต่อได้ ทหารหลักทั้งอะไรก็ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยกันยิง แต่ว่าเราเสียเปรียบเพราะว่าปกคมันจะไม่ได้อยู่ใกล้เรา มันจะวางกำลังอยู่บนเนินเขา แล้วก็มันจะยิงลูกคอกับปลสมา
เริ่มต้นก็คือเราเคลื่อนขบวนไปที่บ้านแคมสน ภารกิจก็คือเดินพิสูจน์ทราบว่ามีพื้นที่ฐานผู้ก่อการร้ายไหมในตำบลนั้นที่หนักที่สุดก็คือวันที่ขากลับจบภารกิจแล้วคือวันที่ผู้พันเจริญทองนิ่มผอพันต้นสังกัดเดิมผมเก่าผมท่านก็นำกำลังกองร้อยมาผ่านล้างเหมือนกัน ภารกิจเดียวกันเดินกลับไปได้ประมาณจะทุ่มอยู่แล้วมันเป็นทางสามแพร่งพอดีข้าศึกผอคอเขาดักวางระเบิดไว้ เตะระเบิด ผู้พันเจริญขาขาด ซีกหนึ่งเนี่ยหาซีกหนึ่งแต่ก็ แกก็คือไม่ยังไม่ยังยังไม่คาที่ ยังไม่คาที่แต่แกตั้งสติเก่งก็ขอรถพยาบาลรถพยาบาลไม่มีแล้วช่วงนั้นเขากำลังสร้างทางเขาก็เอารถทางหลวงเข้ามาเข้ามารับเข้ามารับ รถเคลื่อนไปมันก็ยิงรถปะทะกันอีกกว่าจะเอาออกมาได้เอาออกมาได้ขอฮอทีนี้ฮอมาก็มาถึงว่าผู้พันก็เสีย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมกองพันรบพิเศษค่ายสฤษดิ์เสนา จังหวัดพิษณุโลก และได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง เป็นทุนดำเนินงานครั้งแรก เรียกว่า กองอำนวยการโครงการลุ่มน้ำเข็ก แก่ราษฎรที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่สองข้างทางสายยุทธศาสตร์ เพื่อปลอดจากอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ กองทัพภาคที่สาม และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ได้ดำเนินการตามโครงการลุ่มน้ำเข็ก โดยขอถอนสภาพป่าสองข้างทางข้างละหนึ่งกิโลเมตร เพื่อจัดตั้งหมู่บ้านนิคมสหกรณ์เกษตรทหารกองหนุนขึ้น โดยมีนโยบายช่วยเหลือชาวไร่ชาวนา ทหารกองหนุน และผู้ที่เคยช่วยเหลือทางราชการ ที่ยากจนไม่มีที่อยู่อาศัย เพื่อใช้ประกอบการทำมาหากินเลี้ยงชีพ จึงจัดสรรที่ดินบริเวณสองข้างทางสายบ้านนางวก หนองแม่นา สายเขาค้อ สะเดาะพง ให้ราษฎรเข้าอยู่อาศัย โดยได้รับที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยสองงาน และสำหรับประกอบอาชีพทางการเกษตรครอบครัวละ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน รวมทั้งห้ามจำหน่ายต่อ การทำมาหากินในพื้นที่สามารถทำกินได้ตลอดไปโดยการสืบทอดทางทายาท